คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณแชมป์มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าผีเจ้าชู้
ครับผม
เจอเองเลยไหมคุณแชมป์
เอ่อเป็นเรื่องของคุณแม่ครับเอ่อต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเข้าปีสองพันนะฮะ
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นเกาะสมุยมันยังเป็นป่าอยู่เลยผมอยู่เกาะสมุยตั้งแต่ยี่สิบหกปีที่แล้วอะครับ
อืม ครับ
อืม
อ่าตอนนั้นแม่ผมอะพาผมแล้วก็น้องสาวคนนึงไปย้ายไปอยู่ที่เกาะสมุยนะฮะ
ครับ
อืม
ทีนี้เพื่อนคนรู้จักคนนึงก็แนะนำว่าเออเนี่ยพี่มาอยู่บ้านหลังนี้สิเอ่อที่สี่แยกเอ่อน้ำตกหินลาดนะครับอีกแยกนึงก็จะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเกาะสมุยครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็หาบ้านได้ก็เอ่อแม่ก็เลยเปิดอาหารอาหารอีสานนะครับอยู่ริมถนนนะครับใกล้ๆ
ครับ ครับ
อืม
สี่แยกเลย
ครับ
อืม
อ่าทีนี้ก็ก็คือเดี๋ยวผมจะเท้าความก่อนนิดนึงนะฮะแม่ผมเป็นคนเกิดวันอังคารแล้วก็เกิดปีงูนะฮะ
อืม
อืม
เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยคือเขาคนพวกนี้เขาจะมีเซนส์จะมีเห็นผีเห็นได้รู้สึกได้ว่าเออมันจะมีอะไรที่แบบเป็นวิญญาณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลิ่นได้เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วแม่ผมเป็นคนเซนส์เซนส์ตรงนี้แรงมาก
ครับ
ก็ขายไปได้สักพักหนึ่งก็ไม่มีอะไรเข้าสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองก็ไม่มีอะไรครับพอสักพักหนึ่งจะเข้าเดือนแรกอะครับแม่รู้สึกว่าในบ้านอะเวลาแม่ใช้ชีวิตประจำวันอะจะได้เห็นเงาแบบสมมติจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะเห็นแบบคนตามมา พอหันไปก็ไม่เจอ
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านก็สมมติว่าทำกับข้าวหั่นผักหั่นอะไรอยู่ จะรู้สึกว่าจะมีคนมองอยู่พอหันไปก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่คืนนึงครับก็ นอนกันในห้องนะฮะก็มี เอ่อน้องตอนนั้นน้องสาวผมยังเล็กแล้วน้องสาวผมก็นอนข้างแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็นอนบนพื้นแล้วก็น้าสาวคนก็นอนอีกที่หนึ่ง
อืม
ทีนี้ในห้องฮะมันปิดไฟมันมืดๆด้วยความที่บ้านติดริมถนนนะฮะมันได้แสงไฟจากเอ่อริมถนนแล้วก็บ้านคนอื่นๆมันมันสาดส่องเข้ามาในหน้าต่างครับ
ครับ
อืม
มันมืดมันก็จะเห็นอะไรแบบพอเห็นได้ลางๆอะครับ ตกกลางดึกแม่ก็รู้สึกว่าแม่นอนอยู่ รู้สึกเหมือนมีคนมากอดอะครับกอดแม่
อืม
อืม อืม
แม่ก็สะดุ้งตื่นทีนี้แม่ ก็เห็นแม่ก็เลยลืมตาดูแม่ก็เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยเห็นเป็นผู้ชายอ่ะนอนกอดเขาอยู่จากด้านหลัง
อืม
อืม
กอดแน่นแล้วทีนี้แม่รู้สึกว่าอึดอัดแล้วแม่ก็เลยเงยเงยตาขึ้นดู แม่เห็นเป็นผู้ชายผมหยิกอะครับ หัวเถิกๆอ่าเหมือนคนใต้ครับแล้วก็ผิวผิวจะดำๆหน่อย
อืม อืม
อ่ารูปร่างสูงใหญ่คือขณะที่แม่มองอยู่อะด้วยความที่แสงไฟมันแบบมันจางๆอะครับมันก็เห็นเห็นเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับเป็นคนเลย
อืม
ไม่ใช่ผีแบบไม่หน้าเละๆแต่คือเป็นคนปกติเลยพี่
อืม
อืม แล้วมากอดแล้วคุณแม่จะทำยังไงอะตอนนั้น
อ่า ป้ามากอดใช่แม่ก็แบบรู้สึกไม่ไหวแล้วแม่ก็เลยกรี๊ดทุกคนตื่นตื่นตื่น ระหว่างที่แม่เดินไปเปิดไฟอะครับกำลังจะเดินไปเปิดไฟแม่หันไปมองเขาก็ยังนอนอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ไปเปิดไฟปุ๊บ ก็ไม่มีเขาละ ทีนี้แม่คิดว่าอ่ะเป็นเป็นเป็นโจรหรือเปล่าทีนี้แม่ก็เลยเดินไปดูหลังบ้านเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นเป็นแต่ป่านะครับยี่สิบหกปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าก็เดินลงไปดูหลังบ้านปิดประตูไม่แน่นหรือเปล่าหลังบ้านปิดไม่ดีหรือเปล่าหน้าตรงหน้าต่างก็ไปเช็คไล่ดูหน้าบ้านก็ล็อกกลอนอะไรเรียบร้อยหลังบ้านก็เรียบร้อยสรุปก็คือแม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่คนแล้วแหละ
อืม
เออก็นั่งตั้งสติกันได้สี่คนแม่ลูกนะฮะก็นั่งตั้งสติกันได้ทีนี้ก็ไหว้พระแล้วก็แม่ผมพูดกันนะนะฮะน้องสาวว่าเออเดี๋ยวมันพี่ว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวตื่นเช้าเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ค่ะ
พอตื่นเช้าไปก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านว่าเออเนี่ยพี่อ่ะฝันอย่างนี้อย่างนี้นะไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไร
อืม
มีเจ้าของบ้านก็หน้าถอดสีสักพักหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านนะครับก็หยิบรูปที่เป็นรูปเหมือนเขาไล่ตั้งตั้งหน้าหน้าศพใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเอามาให้ให้แม่ดูเขาก็บอกว่าคนนี้ใช่ไหม
อืม
สำเนาถูกต้องเป๊ะเลยพี่
เหรอ
ใช่เลยเหรอ
ตัวดำสูงใหญ่ผมหยิกหน้าแบบถึกเถิกหัวถึกเถิกนิดหน่อยคือเหมือนในเหมือนที่แม่เห็นในในกลางคืนนั้นเลย
ค่ะ
อืม
เป็นคนเดียวกันเลยเขาก็บอกว่าเออคนนี้เป็นคนที่ติดผู้หญิงนะเพราะเมื่อก่อนเกาะสมุยมันไม่ได้มีที่เที่ยวอะไรมากอะพี่มันไม่มีห้างอะไรเลยนะ
อืม
อืม
ยี่สิบหกปีที่แล้วอะมันมีแต่ที่เที่ยวก็มีแต่คาเฟ่มีร้องห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่านิดๆ
อืม
อ่ามีเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ
หน่อยๆครับครับ
อ่าก็เลยเขาบอกเออคนนี้เป็นคนที่เที่ยวแบบสาวๆแล้วก็ติดผู้หญิง
อืม
คือแบบเจ้าชู้อะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ด้วยความที่เที่ยวมากเที่ยวมากเที่ยวมากจนแบบก็ก็ได้แหละก็เลยเป็นโรคเอดส์
อืม
อ่าเป็นโรคเอดส์ก็เลยตายตายในบ้าน
ครับ
อืม
ทีนี้ปกติศพเขาก็จะตั้งที่วัดใช่ไหมฮะ
อืม
เออศพก็ตั้งในบ้านไม่ได้ไปตั้งที่วัดก็เลยพอทำศพทำอะไรก็เหมือนเขาเขารู้สึกว่าวิญญาณยังไม่ไปไหนอะพี่
อืม
อ่าวิญญาณยังไม่ไปไหนเหมือนยังอยู่ในบ้านเพราะไม่งั้นแม่ผมก็คงไม่เห็นนะพี่
เขาเขาเสียไปนานเท่าไหร่แล้วนะคะก่อนที่จะมาหลอกคุณแม่
เออประมาณหนึ่งหรือสองปีเนี่ยพี่ผมไม่แน่ใจ
อืมก็
อืม
คือคือหนึ่งถึงสองปีเสียแล้วก็แม่ผมก็เข้ามาอยู่ไงพี่
ไม่นานมาก ค่ะ
อ่า
อ่าประมาณนั้นทีนี้เขาก็บอกเออเนี่ยเขาพี่เขาชอบกินเหล้าขาวนะแล้วเขาชอบสูบบุหรี่
ครับ
อืม
อ่าแล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆก็น้องก็ไหว้แล้วก็บอกกล่าวเขาว่าเออเนี่ยหนูกลัวนะหนูไม่ชอบนะอย่ามาให้หนูเห็นอะไรก็ว่าไปแม่ผมก็ทำตามนั้นที่จุดธูปแล้วก็เอาของที่เจ้าของบ้านเขาแนะนำมาเอาไปไปไปไหว้หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็บอกกล่าวเขาหลังจากนั้นก็ไม่เจอพี่ไม่เจอมากอดไม่เจอมาให้เห็นอะไรอย่างนี้เลย
อืม
อืมเส้นเสร็จก็ไปเลยเหรอ
แต่ อ่าไม่ ก็ก็ไปเลยพี่ก็บอกเขาดีๆอ่ะพี่แต่แต่แม่รู้สึกว่าเขายังอยู่นะพี่คือไม่เห็นก็จริงแต่รู้สึกว่ายังอยู่
อ๋อ อืม
อ่าคือแบบอาบน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยก็ยังมีให้เห็นว่าพับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
อ่าระหว่างอาบน้ำบางทีมันกลัวแม่กลัวก็เลยให้น้องสาวมามายืนหน้าห้องน้ำเออคุยอาบไปด้วยคุยไปด้วยอะไรเงี้ยพี่ทีนี้
อืม
อืม
หลังจากนั้นก็ก็อยู่ได้ไม่นานครับอยู่ได้ไม่นานไม่ไม่ถึงหกเดือนมั้งก็ออกไปอยู่ที่ใหม่
อืม แล้วคือในบ้านเนี้ยค่ะมีผู้หญิงนอกจากคุณแม่ผู้หญิงคนอื่นไม่โดนเลยเหรอคะ
ครับ
เออ
เออไม่โดนพี่คือ
อืม
ยังไงเขาบอกว่า จะชอบผู้หญิงมีอายุหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เป็นส
อาจ
คือ
เปค
จะชอบแบบแม่ไม้ชอบแบบแม่ไม้ชอบแบบเขาจะมีสเปคของเขาอยู่
อืม แม่เป็นทางของเขาพอดี
โอ้โห อ๋อ
<laughs> ก็แม่ลูกสองฮะแม่แม่ลูกสอง
ค่ะอ๋อ
อื
ครับ
อ๋อแล้วพอ
ม
ประมาณนี้
ย้ายปุ๊บก็ไม่เจอเลย
อังคารคลุมโปง